สวัสดีครับ พบกับครูเชิดศักดิ์ Channel นะครับ วันนี้ครูเชิดศักดิ์จะมาสอนโปรแกรม Flash นะครับ วันนี้จะมาสอนในหัวข้อการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Mask Layer นะครับจากตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนี้นะครับ การ Mask Layer คืออะไร การ Mask Layer ก็คือการบังส่วนที่ไม่ต้องการให้เห็นนะครับ ให้ซ่อนไว้ด้านหลัง หรือโชว์เฉพาะส่วนที่ต้องการนั่นเองนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คล้ายๆกับนักเรียนส่องไฟฉายนะครับ ไปบริเวณที่มืดๆนะครับ นักเรียนก็จะเห็นในส่วนที่แสงพุ่งไปนะครับ ในส่วนที่มืดนักเรียนก็จะมองไม่เห็นนะครับ เราลองมาทำกันนะครับ ให้เรียนไปดาวน์โหลดภาพใต้คลิปได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรียนทำการนะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับโอเคมาที่ Pic ของเรานะครับ ให้เรียนทำการคลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก property นะครับ เลือกมาที่ detail นะครับ ให้เรียนดูว่านะครับ ขนาดของรูปภาพของเราเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ width ขนาด 1,000 นะครับ height ขนาด 463 นะครับ พิกเซลนะครับ ให้เรียนจำค่าเลขนี้ไว้นะครับ โอเคนะครับ กลับมาที่โปรแกรมนะครับ คลิกเมาส์ขวา เลือก Document นะครับกำหนดขนาดนะครับ 1,000 คูณ 463 นะครับ State Color นะครับ เดี๋ยวตั้งเป็นสีขาวไว้ก่อนนะครับ กดโอเคนะโอเคครับ ได้มาละ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนทำการไปที่เมนูไฟล์ เลือก Import Import to Library นะครับนำเข้ารูปภาพ Pig เข้ามานะครับ รูปน้องหมาครับโอเค มาที่ Library นะครับคลิกที่ Pig นะครับ คลิกที่ Pig นะครับดึงเข้ามานะครับถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าลากเข้ามาแล้วตรงไม่ตรงนะครับ บางคนมันลากเข้ามาแล้วแบบเอียงๆนะครับ ไม่จะหลดนะครับ มาที่ property นะครับ แกน x เป็น0นะครับ แกน y เป็น0อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้นะครับ ตั้งฉากตรงนะครับโอเคนะครับ มาทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ layer ครูตั้งชื่อว่านะครับ Pig นะครับ มาที่ new layer นะครับ กดที่ new layer นะครับตั้งชื่อว่า mask นะครับโอเค กลับมาที่ Layer Pick นะครับ ครูจะใช้ เฟรมประมาณ 50 เฟรมแล้วกันนะครับ 50 เฟรมนะครับ คลิกขวานะครับ Insert Keyframe นะครับ โอเค นะครับ Layer Pick เนี่ยก็จะ มีจำนวนเฟรมทั้งหมด 50 เฟรมนะครับ เราจะ ล็อก Layer Pick ไว้นะครับต่อไปมาที่ Layer Mask นะครับ ให้เรียนมาที่คำสั่ง Oval Tool นะครับ ไม่ต้องปรับค่า อะไรเลยนะครับ แล้วให้นักเรียนนะครับกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็วาดวงกลมนะครับ เห็นไหมครับว่าวาด ถ้าเกิดเรากดชิปค้างไว้ภาพรูปวาดของเราเนี่ยจะไม่เสียสัดส่วนนะครับ ครูก็จะวาดให้ได้ ลักษณะที่เหมาะสมแล้วกันนี้นะครับ ครูก็สั่ง Free Transform มานะครับ มาแตะ นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับให้ ได้ระยะที่เหมาะสมนะครับ ประมาณนี้ถ้ามัน ใหญ่ไปก็ย่อได้นะครับ ถ้าใครเล็กไปก็เพิ่มขนาดนี้นะครับโอเค ให้ คิดว่านักเรียน ชอบแล้วกัน ครูก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ครูจะทำให้ วงกลมเนี่ยเลื่อนจากฝั่งซ้ายนะครับมาฝั่งขวา เรามาลองดูว่าทำอย่างไร นะครับ มาที่ layer ที่ 50 ครับ ให้นักเรียนคลิกขวา insert keyframe เห็นไหมครับ นะครับ แล้วทำการดึงนะครับ ดึง มาอีกฝั่งหนึ่งครับ มาอีกฝั่ง อย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับเรามาดูที่ layer 1ครับ layer 1จะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ วงกลมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ layer 50 วงกลมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วเราต้องการที่จะทำให้มันเลื่อนมาทำอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนคลิกที่เฟรมใดก็ได้นะครับ ตั้งแต่เฟรมที่ 2 ถึงเฟรมที่ 49 นะครับ เฟรมใดก็ได้นะครับ คลิกขวาครับ เลือก Create Classic Tween ครับ สังเกตว่า Layer Mask นะครับ จะมีเหมือนคล้ายๆกับลูกศรวิ่งนะครับ เป็นลูกศรสีดำวิ่งมานะครับ หลักการก็จะทำให้ นะครับมีเกิดการวิ่งตั้งแต่ฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะครับ แค่นี้เองครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนมา คลิกที่ Layer Mask นะครับ คลิกขวา เลือก Mask นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ รูปสุนัขเราก็จะถูกซ่อนไว้ด้านหลังนะครับ เราลองมารันครับ Ctrl Enter เห็นไหมครับเห็นไหมครับ รูปสุนัขเราก็ ถูกซ่อนไว้ด้านหลังนะครับ ก็จะแสดงผลในส่วนที่เราต้องการให้แสดงนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนต้องการจะเปลี่ยนสี background ก็คลิกขวา นะครับ Document นะครับ Stage Color นะครับ นักเรียนก็เลือกสีที่ต้องการได้ นะครับ สำหรับการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Mask Layer นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้เรียนไปฝึกทำนะครับ สวัสดีครับ